ย่าสนธินอกครับ สร้างประกอบจิตอาสาครับ
อีกผู้หนึงเด้
ครับผมสวัสดีครับ ผมสร้างพิทักษ์ครับผม จิตอาสาคือกันครับผม
ครับ
ครับ
อันนี้วิธีประกอบโลงศพมีหยังนะครับ
เนี่ยแรกประกอบ
เริ่มวางคิ้ว
วางคิ้วให้มันแข็งแรงนะครับ
ครับผม
อ๋อ
เพื่อความแข็งแรงนะครับใส่ไม้
ตอนนี้ที่ยิ่งดูกลางครับปัจจัยครับผมเพื่อการแข็งแรง
แข็งแรงความแข็งแรงนะครับใส่กาวเพื่อความแน่นหนานะครับ เพื่อ เวลาไปมันสิบ่ได้อ้าออกนะครับสิบ่ได้แตก เวลาเป็นเขาเจ้าใส่ศพไปหามไปขึ้นรถขึ้นรถจังสิบ่ได้อ้าออกนะครับ เพื่อยิ่งที่จักหน้อยนะครับ ลูกทั้งข้าง
ใช้ไม้แผ่นแล้วเรามาตัดตามขนาดนะครับ ให้ช่างมาวัดว่าแต่ละแผ่นนี่เราจะใช้ไปส่วนพื้นส่วนฝาและส่วนด้านข้างตรงไหนนะครับ เพื่อไม่ให้ไม้เราเศษน้อยที่สุดนะครับ ส่วนที่เศษเราก็ตัดเป็นริ้วขนาดเล็ก ไว้ตีริมตีขอบครับผม ทีนี้เราจะยิงตัวรองพื้นนะครับ เป็นเขาเรียกว่าตีน ตีนโลง <laughs> เวลาวางหรือเวลายกเราก็มันจะไม่ทับมือนะครับ มันจะง่ายสะดวกในการจับยกขึ้นยิงคิ้วด้านในนะครับ ด้านข้าง ตัวเล็กๆนี่กันเวลาเก็บไว้นานไม้มันจะยุบตัวนะครับ ฝามันจะยุบลงนะครับ เราต้องใช้ตัวเล็กกันไว้นิดนึง ก็ยิงมือจับนะครับ เวลาเราปิดเปิดจะได้สะดวกนะครับลองเพื่อเวลาศพไว้หลายวันนะครับ มีในโรงเย็นก็มีน้ำเหลืองน้ำเย็นไหลลงนะครับ เรากันไม่ให้มันไหลลง
ทดลองความแข็งแกร่งนอนทดลองความแข็งแกร่ง
เปลี่ยนเป็นท่าสีตัวนี้นะ
ว่า
เอาว่าง
พอสินอนมันเจ้าสิโยกขึ้นมันสิรู้ว่า
แม่แบบนี้ล้างล้างระวังล้าง
มัน
โอ้ยบ่อย่าเว้าอย่าเว้าโยกโยกอย่างเดียว
ทดลองความแข็งแรง
ทดลองความแข็งแรงครับ ไปที่มุมเรื่อยๆทั้ง
เอายกขึ้นดูยกขึ้นดู
สาธุ โอ้
แข็งแรงครับผม
แข็งแรงค่ะ
อันนี้ทดสอบให้เห็นเลยครับ
เอาพวกนี้
เอาลงว่านี่
แข็งแรงบ่
แน่นอนครับ
แรงบ่
การทาสีนะครับ สีเราจะใช้เป็นสีรองพื้นก็ได้ เป็นสีภายนอกก็ได้นะครับ สีขาว
ตัวยามาพ่นข้างเลย ตัวยามาพ่นข้าง
นี่เป็นคุณพ่อโยธินเจริญเชื้อ เป็นผู้กับคุณแม่หนูเล็กเจริญเชื้อ เป็นผู้ก่อตั้งครั้งแรก ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2532 แล้วก็รับช่วงมาถึงผมที่มาดูแลเรื่องกับญาติพี่น้องทุกคนมาดูแลต่อเนื่องนะครับ ตรงนี้มีพื้นที่อยู่ที่นี่ประมาณ 7 ไร่ที่ท่านมอบให้เป็นอาคารประกอบหีบศพด้วย อันนี้คือเครื่องตัดไม้ เครื่องตัดไม้อัด คือขนาดของมันคือความกว้างประมาณ 40 เซนแล้วก็ความยาวเมตร 80 เป็นเครื่องตัดโดยเฉพาะ เราใช้เทคโนโลยีพอสมควรอยู่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากกราบเรียนให้ท่านทั้งหลายเข้าใจว่า อันนี้เป็นแม็กยิงไม้อัดเพื่อที่จะให้ประกอบเป็นหีบศพอย่างเร็ว สมัยเก่าที่ใช้ตะปู แต่ทุกวันนี้ใช้เทคโนโลยีนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ประกอบก็คือผ้าเป็นผ้ารองพื้นโลงศพเพื่อป้องกันน้ำเหลืองของศพที่เอาไว้นานให้ปูพื้นสำหรับที่เป็นมืออาชีพ หรืออยู่ที่เขาประกอบจำหน่ายขายก็ใช้ผ้ายางสีขาวแบบนี้ที่ทำนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เรานำเสนอก็เกี่ยวกับเรื่องเราต้องการที่จะสื่อความหมายว่า อันนี้คือมูลนิธิตระกูลเจริญเชื้อ เราสื่อความหมายว่าเราบริจาคฟรี ไม่มีการซื้อหรือว่ามีการขาย แล้วถามว่าเอาเงินมาจากไหน ก็เอาเงินมาจากการบริจาคของพี่น้องประชาชน ผู้ที่จะบริจาคหรือพรรคพวกเพื่อนฝูงหรือจิตอาสาในชุมชนก็มีการบริจาค แล้วก็อีกอันหนึ่งที่อยากนำเสนอเรามีรถ มีรถบริการ มีรถบริการบริการหีบศพด้วย แล้วก็มีการขนศพ
ครับ
จากบ้านเราไปสู่ที่เมรุที่วัดด้วย เป็นรถประจำ คือมีจิตอาสา แล้วก็โดยมากจิตอาสาก็เป็นผู้นำชุมชน อยู่ในพื้นที่เป็นส่วนมาก ผมวิรัตเจริญเชื้อครับ ประธานมูลนิธิตระกูลเจริญเชื้อ มูลนิธิตระกูลเจริญเชื้อสร้างขึ้น ก่อตั้งขึ้นเมื่อพศ 2532 จนถึงปัจจุบันนี้ มีวัตถุประสงค์และก็นโยบายเกี่ยวกับเรื่อง การประกอบหีบศพแก่ผู้ยากไร้บริจาคคนทั่วไป นะครับ ตั้งแต่พศ 2532 จนถึงปัจจุบันนี้ จนประกอบเป็นอาคารประกอบหีบศพ แล้วก็ประกอบโลงศพ โดยมีจิตอาสาอยู่จิตอาสาโดยมากจะเป็นผู้นำท้องถิ่น มาช่วย ในการประกอบหีบศพ ครับตั้งแต่ จนถึงปัจจุบันนี้ เรียนท่าน นะครับว่า ประกอบหีบศพนี้ หลังหนึ่งนี่หีบศพหลังหนึ่งประมาณค่าใช้จ่ายลงทุนประมาณ600 บาท ปีหนึ่งปีหนึ่งเราใช้ประมาณ200กว่าหีบ ในการที่จะบริการ ประชาชนในพื้นที่แล้วก็นอกพื้นที่ นะครับ คร่าวๆก็มีแค่นี้แต่ว่าถ้าท่านผู้ใด ที่จะบริจาคก็ขอเชิญชวนได้นะครับ แล้วเราจะลงในเพจ เราจะลงใน Facebook ในลำดับต่อไป
ครับบริจาคไปที่ไหนครับ
ที่ มูลนิธิตระกูลเจริญเชื้อนี่แหละครับแล้ว
ตั้งอยู่ที่ไหน
ตั้งอยู่ที่ บ้านคนังปุ่ม อำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นครับในช่วงเทศกาลปีใหม่ หรือเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับ ท่านที่อยากร่วมทำบุญกับมูลนิธิก็ขอเชิญชวนได้นะครับ เพราะว่า ขอเรียนอย่างนี้ครับว่าช่วงฤดูกาลปีใหม่ และช่วงฤดูกาล ตรุษ กิจการเทศกาลสงกรานต์ เรามีความต้องการที่จะบริจาคโลงศพมากกว่าปกติด้วย เพราะว่ามีบุคลากรมีประชาชนเดินทางออกนอกพื้นที่อาจจะมีอุบัติเหตุได้ แต่ไม่อยากให้มีอุบัติเหตุ แต่ว่าเราป้องกันได้ แล้วก็ขอเชิญชวนบริจาคได้